สวัสดีครับวันนี้มีร้านมาแนะนำนะครับร้านเจ้หมวยอาหารทะเลตากแห้งว่าจะเป็นหมึกแห้งกุ้งแห้งปลาจากเชื้อราส่วนใครที่ชอบของทานเล่นนะครับก็จะมีหมึกหยองไว้บริการช่วยอุดหนุนกันเยอะนะครับส่วนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ โอเคครับอยู่เกม conqueror's blade นะครับวันนี้จะมาสอนลงโจรนะนี่เดี๋ยวคนขอมาครับให้แล้วคลิปมันพังนะลงไม่ได้โอเคครับมาสอนลงกัน โอเคลงเลยมาครบยังโอเคครบละโจรเนี่ยควรจะลง5คนนะครับเลเวลที่ลงเนี่ยคือ30ขึ้นไป วิธีดูเลเวลเนี่ยกด P นะครับแล้วก็ chapter แล้วก็นี่เป็นเลเวลนะครับดูเลเวลได้เกิน10ก็ลงได้ละ กดลงเลย โอเค ดูตาม map นะครับ map โจร จะเป็นแบบเดียวกันหมดแต่จะ spawn ไม่เหมือนกันนะครับ map โจรจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมี2แบบครับอย่างแรกคือเราเนี่ยเราจะเกิดตรงนี้วิ่งไปปุ๊บจะมี2ทางทางแรกคือคนเนี่ยไปเคลียร์ A ก่อน คนหนึ่งแล้วมีแค่คนเดียวครับแค่1คนนะที่จะไปต้องตีรถไฟนี้ก่อนเพื่อจะได้เสร็จเร็วๆครับ เดี๋ยวรอบแรกเนี่ยผมจะเล่นแล้วไปตีรถไฟนี่ก่อนนะรอบแรกนะขึ้นไปตีข้างบนนี้ทุกคนจะได้เห็นว่าเล่นไงนะครับ คนที่ไปเนี่ยควรจะเป็นชุดเกราะหนักนะถ้าไปตีรถไฟเพราะว่ามันจะต้องฝ่ามอนไปมันค่อนข้างจะโหดร้ายทารุณมาก โหลดนานเหลือเกิน ถ้าใช้วิธีลงมาดีครับมันจะทำให้เราเสียอาหารน้อยทำให้เราจบได้เร็วครับมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะ นี่ครับ
อย่าเหยียบจุดนะครับอย่าเหยียบธงก่อนนะครับ ตั้งทหารก่อน
ไม่เดี๋ยวตรงวิ่งช้าจัง เดี๋ยววันนี้เราก็วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเคลียร์รถไฟมันเป็นรถไฟไงครับเราวิ่งไปเคลียร์ก่อน เราเคลียร์ตรงนี้เวลาเรามายึดจุดต่อไปครับจุด C เนี่ยเราก็จะทำให้เรายึดง่ายขึ้นนะเพราะมันไม่ต้องเสียเวลาไปเคลียร์มันไม่ทหารเราโดนยิงตาย ควรจะเป็นชุดเกราะหนักมาหรือไม่ก็เป็นแอดมาก็ได้เป็นแอดวินวอล์กมาก็ได้นะหายตัวมา เนี่ย โอเคหน้าที่เราก็จะเสร็จแล้วต่อไปเราก็รอครับ นะคนนี้มาเราก็รอเราก็เดี๋ยวดันขึ้นมาเขาเหยียบจุด A นะครับจุด A ปุ๊บมอนจะเกิดเยอะมากๆ เราก็เคลียร์ธนูตรงนี้ไปก่อน ธนูเคลียร์เลย เคลียร์ไปเลย แต่ละอย่างมอนจะสุ่มนะครับ เห็นทางขวาไหมครับตรงนั้นนะครับถ้าเกิดมาถึงจุด A เนี่ยตรงนี้มีมอนเกิดเป็นธนูนะครับพวกที่เป็นปืนธนูห้ามเข้านะครับเข้ามาโดนยิงตายหมดเลยนะ เดี๋ยวเราก็เลื่อนทหารไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวมอนมันจะเกิดที่ชุดหนึ่ง ถ้า2หัวเนี่ยบอสมันจะเกิดนะตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีโอกาสเกิดไม่เกิดครับบอส แต่ถ้าเกิดเป็น3หัวจะมีเกิดตรง จุด A ตรงฝั่งนี้จุดหนึ่งนะ แล้วก็เกิดจุด A สุดท้ายจุดหนึ่งเรายืนนะมันจะเร็วกว่าเพื่อนจะมาเราก็เริ่มเคลียร์มอนไปแล้วเห็นไหมครับ ครับกดขี่ม้านะครับกด Q กระโดดใส่ ช่วยตีบอส ตีบอสครับเราจะสู้ได้นะที่ผมใช้นี่คือทหาร 4ดาวนะครับเป็นโล่นะ แต่จริงใช้พวกโล่ธรรมดาก็ได้2ดาวก็ได้ถ้าเกิดเราเล่นเป็นก็พอใช้ได้อยู่2ดาวแต่มันจะลำบากนะถ้าใช้2ดาวครับมันจะเจ็บมากๆเลยนะมันจะไม่อย่างนี้ครับ พยายามตีกดเข้าไปเห็นไหม แล้วก็ทหารของเราครับที่เราเล่นถึงแล้วก็มาขวางตรงนี้ก่อนเลย เพราะเล่นฝั่งคนที่เคลียร์รถนะ ตีไป ทหารยืนตรงนี้เลย เราก็รอครับ แบบนี้ทำให้เราจบแต่ละรอบไวมากๆไม่หลุด คือต้องมานะครับความจริงเราต้องมายืนตรงขอบนะเรารีบไปหน่อยฮะกลับมายืนตรงขอบนี้ มันจะมีธนูซ้ายขวาต้องเคลียร์ให้เพื่อนก่อนอันนี้ธนูขวาไม่เกิดครับซ้ายเกิด ตีเลย หลังจากนั้นครับเราก็จะเอาทหารเรามาครับยืนขวางทางขวานี่ ขวางตรงนี้ไว้ โอเคครับขวากองหนึ่งซ้ายกองหนึ่งครับเป็นโล่นะยืนขวางไงโอเคครับพอยืนเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีคนเหยียบจุด เหยียบจุดเลย เหยียบช่วยเหยียบจุดหน่อยได้ไหมครับเหยียบจุดหน่อยคนหนึ่ง พอเหยียบจุดเราก็ดูว่าบอสออกทางไหนครับนี่สำคัญมากนะต้องช่วยกันตีบอสก่อนนะ เนี่ยบอสเกิดขวา บอสขวานะครับเนี่ยแจ้งเพื่อนแล้วเพื่อนก็ช่วยตีเราก็ตีบอส บอสมันนี่2หัวถ้า3หัวมันจะถึกมากๆต้องช่วยกันตีก่อน เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะบอสมันจะทำอย่างเงี้ยเราทำให้เราเสียแนวทหารมันจะเจ็บหนักครับ โอเค แค่นี้ครับจบแล้วครับแล้วเราก็ไปยืนเนี่ยคือจบแล้ว พอยืนได้เลยครับรอจนจบพอจบไวมากแป๊บๆก็เสร็จแล้วครับรอบหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะ ให้ดูแบบว่าถ้าเกิดเราไปแบบธรรมดาไม่ใช่คนเคลียร์รถนะครับว่าจะไปยังไงวิธีเล่น โอเค ทหารเราจะไม่ตายเลยไหมครับทหารเราจะแค่เจ็บแต่ไม่ตายเลยไม่ต้องซ่อมครับลงฟรี อันนี้ผมใช้เหลียวตรง4ดาวนะครับแต่ความจริงใครไม่มีก็เอา โล่2ดาวได้นะโล่มอต้าครับถ้าแบบเพิ่งเล่นใหม่หรือไม่เอาไอ้นี่มาก็ได้ โล่มอต้า4ดาวก็ได้ครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทางปกตินะครับทางที่นี้นะที่เขามาเองนะเราจะไม่ขึ้นไปเคลียร์รถครับ โอเคครับมาต่อกัน วิธีมาทาง A นะครับแล้วก็เหมือนดันมาเลยครับปกติ รอบนี้ธนูไม่เกิดนะดันมาเลย แต่ถ้าเกิดเป็น3หัวต้องระวังเจวลีนนะครับบางทีเจวลีนเกิดพุ่งเข้าไปอย่างนี้ตายนะครับต้องรอให้ทหารมาก่อน มันเวลา spawn ตอนหัวสุดจะเป็นเจวลีนครับนะต้องระวังถ้ามีเจวลีนครับที่ถือโล่เราต้องระวัง โล่กลมๆแล้วก็มีหอกครับระวังให้ดีเลย นี่เราก็ดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคนนึงเขาจะไปเคลียร์บีกันอีก โอเคหน้าที่โอเคครับเราก็เคลียร์คอยเคลียร์ตามปีกครับเพราะปีกมันตีเราแรงอ่ะตามขอบ โอเคแล้วเราก็ดันเข้าไป วิธีการเล่นนี้คือห้ามเหยียบจุดนะครับถ้าเหยียบจุดแล้วมอนมันจะ spawn มาเยอะมากนะครับเราต้องเคลียร์มอนให้หมดก่อนวิธีการคือเนี่ยครับทำ formation เข้าไปกด F1 เนี่ยเข้าไปปุ๊บคางลากเข้าไป พอทหารเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกด V ครับ มันก็จะตีเห็นไหมแต่เราห้ามเหยียบนะครับ มันก็จะตีเห็นไหม โอเค ตีเราก็มายืนตรงนี้เลย แต่คนที่มา A นะอย่ายืนนี่ พอยืน formation ปุ๊บเราก็ให้เพื่อนเหยียบมาเพื่อนเหยียบเลยไหมครับพอเพื่อนเหยียบปุ๊บมันก็จะเกิดละ เกิดมาครับตรงนี้ส่วนจุด B เราก็มีคนยืนนะก็คือเราจะไปยืนคนที่เคลียร์รถเขาจะเป็นคนยืนให้ แล้วก็เคลียร์เลย นะครับเคลียร์ให้หมดเลย ถ้าเป็น3หัวตรงนี้บอสอาจจะเกิดนะครับต้องคอยระวังด้วย โอเคครับ ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็มายืนเลย กดตรงนี้ครับแล้วก็กดยาวๆวิธีครับกดยาวๆได้เราจะไปตรงนู้นได้เลย ทหารไปก่อน แล้วก็ขี่มาครับ โอเคครับแม่ตาเราก็จะวิ่งไป บางทีจะเนี่ยครับเห็นบอสครับมันมีบอสเห็นไหมครับบางทีมันก็จะมีบอสมาเราก็ต้องเคลียร์บอสก่อน ก็จะดีครับถ้าเกิดเคลียร์พร้อมมอนมันจะลำบาก กดตีนะครับ บอสที่ต้องระวังนี่คือตัวเงากับโล่เล็กครับมันจะทำให้เราเสียทหารเราจะเสียกระบวนรบได้ต้องระวังอย่างแรงอย่างหนัก ฟันเข้าไปครับ แล้วกดนานดันเข้ามาเลย แต่ถ้าเกิดทหาร 2 ดาว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบจุดนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามา
ทหาร2ดาวอย่าไปทำอย่างนี้นะครับทหาร4ดาวจะทำได้
อย่าเพิ่งเหยียบธงนะอย่าเพิ่งเหยียบธงนะ เดี๋ยวให้เพื่อนตั้ง information ทหารก่อน
เหมือนเหยียบไปแล้วป้าม้ามาแล้วเก่ง โอเคเนี่ยอันนี้คือมีคนเผลอเหยียบไปแล้วนะไม่รู้เราเหยียบหรือเปล่านะแต่โอเคมันมาแล้วเราก็กันอยู่เนี่ยกันเหยียบกันได้เลย ครับเวลาไม่มีรถไฟก็สบายครับไม่ต้องกลัวอะไรโดนยิงครับตี
เหยียบได้เลยครับเหยียบได้เลย
เห็นไหมเหยียบอะไรไหม ครับแต่จุดต้องระวังนะครับถ้าเกิดมาตอนเพื่อนไม่ตั้งเนี่ยแตกนะครับข้างในนั้นนะบางทีเติมเลือดอะไรเงี้ยทหารจะเจ็บครับ โอเคเราก็รีบดันไป ไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ดี ทันอยู่สบายครับถมเถ โอเคตั้ง formation แล้ว แล้วก็คอยเคลียร์ครับเคลียร์ตามขอบ โอเคแค่นี้ก็พอครับเนี่ยเขาจะสมบูรณ์ละเดี๋ยวรอมันเคลียร์ทหารเสร็จ หลุดไปได้ไง เดี๋ยว spawn ข้างหลังครับเป็นไปได้ โอเคครับ ฝ่าไปเลยถ้าเกิดหา2ดาวทำอย่างนี้ครับต้องค่อยๆดันมานะครับค่อยๆดันมาเรื่อยๆอย่าแบบฝ่ามาแบบ4ดาวมันจะตายครับทหาร เนี่ยครับแล้วก็รอเพื่อนตั้ง formation 2ฝั่งนะครับ ถ้าเกิดไม่เคลียร์ทะลุซ้ายขวาทะลุเพื่อนขึ้นมาจะตายไปเลยนะครับเนี่ยไหมมันเป็นอย่างเงี้ยครับต้องคอยเคลียร์ เราจะตั้งแล้วเขาก็จะเหยียบจุดนะครับเรารอบอส เหมือนเดิมเลยครับ แต่แค่ต้องระวังเรื่องจุดอย่างเดียวถ้าใครดันจากฝั่งธรรมดามา บอสซ้ายครับหอกเนี่ยครับบอสก็มาเราช่วยกันตีบอส โอเคเนี่ยครับแล้วก็จบแล้วครับง่ายนิดเดียว ไม่มีใครเหยียบจุดโอเคครับเราก็เหยียบไป อ๋อบอสเกิดซ้ายขวาเลยแปลกมาก โอเคครับแล้วก็เคลียร์ไปเคลียร์บอสเสร็จก็จบแล้วครับ หรือแม้ถ้าเกิดเหยียบจุดเสร็จก่อนก็เสร็จเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดเป็นบอสเงากับโลเล็กต้องรีบเคลียร์ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทหารเราจะแตกเราจะตายกันหมด หรือไม่ตายก็จะทำให้ทหารเราเสียเยอะมากครับต้องระวัง เงาครับกับโล่ดาบมีดโล่เล็กอะครับสองตัวนี้ โอเค นี่ครับก็เสร็จแล้วครับยังไงก็เนี่ยครับวิธีการลงโจรแบบง่ายๆครับแบบรวดเร็วไงใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ